เทคนิคง่ายๆในการปิดการขายที่ลูกค้าไม่กล้าปฏิเสธคุณ วันนี้ลูกค้าเดินเข้ามาหาคุณ เขาต้องการให้คุณช่วยอะไรคะ คิดสิคะ เขามีปัญหา เขาต้องการให้เราช่วยแก้ปัญหาให้เขา เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ทักษะการฟังที่ดี ฟังให้เขามากที่สุด ฟังจับความรู้สึกของเขา หลักง่ายๆเลย คุณเคยไปหาหมอใช่ไหมคะ ใช้หลักการของคุณหมอเลย หมอเขาจะถามคนไข้ว่า มีปัญหาอะไร ไหนเล่าอาการให้ฟังซิ ตรงนี้เป็นยังไง ตรงนี้ปวดไหม อาการเป็นยังไงบ้าง หมอก็จะฟังคนไข้มากที่สุด พอฟังเสร็จแล้ว อ๋อ เดี๋ยวจัดยาตัวนี้ไปให้กินนะ เชิญไปรับยาที่แผนกรับยาเลยค่ะ นั่นคือปิดการขายแล้ว ลูกค้ากล้าปฏิเสธไหมคะ ลูกค้าไม่กล้าปฏิเสธคุณเลยค่ะ ใช้เทคนิคของคุณหมอนะคะ แล้วก็ใช้เทคนิคการฟัง ฟังอย่างเข้าถึงไปในใจ ฟังอย่างจับใจความสาระสำคัญ ฟังอย่างมีสติ ฟังอย่างมีสติสมาธิ แล้วก็อินไปกับลูกค้าของคุณ แล้วคุณจะปิดการขายได้โดยที่ลูกค้าของคุณไม่กล้าปฏิเสธเลยค่ะ พบกันนะคะ